กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งไทยและฝั่งลาวและต่างประเทศเนาะมื้อนี้เข้าสู่ช่องหยีงลี้สาวลาวคือเก่าเด้อจ้ามื้อนี้ชาวหญิงสิมาแกงหมกบวบใส่ปลาดุกทุกคนนี่หมกบวบตัวหญิง ตัวนี้นะพอดีกินพี่น้องแต่ตัวนี้นะสาวหญิงสิลอกซะก่อนลอกกาบเพิ่นออกสาวหญิงจังสิอั่นบวบก็อ่อนๆพี่น้องนี่ทุกคนสาวหญิงซอยหมากบวบแล้วแล้วซอยบวบแล้วสาวหญิงก็สิไปคั่วปลาบัดนี้ทุกคนสาวหญิงก็สิเฮ็ดเมนู แกงปลาดุกใส่หมากบวบทุกคนมื้อนี้อืมสาวหญิงสิมาข้างหม้อพี่น้องสาวหญิงสิมาข้างหม้อบัดนี้ข้างหม้อไว้แกงปลาแกงปลาดุกทุกคนข้างให้เพิ่นร้อนร้อนแล้วจั่งอั่นสาวหญิงก็สิเอามะขามลงทุกคนเอามะขามเอามะขามเฮ็ดส้มเพิ่นเพราะว่าสิแกงเอาต้องโอ๊ยต้องมีส้มสามสามข้อนี่คือสิส้มแรงเลยพี่น้องนี่ทุกคนอันนี้น้ำสาวหญิงสิเตรียมไว้แกงปลาเอามะขามลงให้เพิ่นร้อนเพิ่นละใส่บ่หลายพี่น้องเพราะว่าใส่น้ำหลายแล้วก็บ่แซ่บเนาะเอาน้ำใส่ส่ำนี้แล้วก็จักหน่อยจั่งสิเอาปลาลงเอาปลาลงแล้วจะเอาหมากบวบลงเอาหมากบวบลงตำหลังเนาะพี่น้องเพราะว่าหมากบวบให้ปลาเพิ่นเปื่อยจั่งเอาหมากบวบลงก็ได้ทุกคนนี่ทุกคนนี่คือปลาดุกปลาดุกนาบ้านเฮาแหละพี่น้องปลาดุกตั้งแต่ฝนตกตั้งแต่รอบสองเนาะพี่น้องเพราะว่าสาวหญิงไปโต้งมาแล้วก็มาขังไว้ขังไว้แล้วแล้วก็สาวหญิงก็เอามาเฮ็ดกินบัดนี้พี่น้องเพราะว่าบัดฤดูแดดเนาะฤดูแดดก็สิบ่มีแนวกินเฮาขังปลาดุกนำเพิ่นสิยืนเด้อทุกคนขังปลาดุกนำเพิ่นสิยืนเพราะว่าขังไว้ได้กินโดนได้ทุกคนปลาดุกสาวหญิงก็สิค้างปลาไว้นี่เนาะทุกคนให้ให้ให้ปลาเปื่อยพุ่นแหละจั่งสิเอาเครื่องปรุงลงแล้วก็เอาอันหมากบวบลงเนาะพี่น้องนี่พี่น้องอันนี้คือนาสาวหญิงเด้ออันนี้ผักขะแยงงามงามสาวหญิงมาเก็บนำบ่อึดพี่น้องผักขะแยงน่ะหลายหลายมีแต่ป่าผักขะแยงผักขะแยงบ้านเฮาบ่อึดเนาะพี่น้อง นี่พี่น้อง สาวหญิงจะเอาหอมลงบัดนี้ สาวหญิงจะเอาใบมะกรูดลงก่อนพี่น้อง เพราะใบมะกรูดเพิ่นก็หอมคือกันพี่น้อง เอาใบมะกรูดลงแล้วสาวหญิงก็สิได้เอาผักขะแยงลง เอาใบมะกรูดลงแล้ว มีหมากบวบพี่น้อง สาวหญิงสิเอาหมากบวบลงบัดนี้ คือสิผดแล้วพี่น้อง อืม ผดอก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 เลย ผดแล้ว เห็นแต่ตอนหมากบวบพี่น้องเอ้ย ตอนปลาจักอยู่ในไส นี่เดี๋ยวผมนี่สาวหญิงสิมาปรุงพี่น้อง สิเอาผักขะแยงใส่ซะก่อน คือผักขะแยงสาวหญิงไปเก็บมา สาวหญิงก็สิใส่ปลาแดกจักหน่อย อืมแซ่บเลยทุกคน <coughs> แซ่บแซ่บหอมหมักบวบ อืม แซ่บแฮง พอแล้วคน โอเคแล้วแซ่บแล้ว เดี๋ยวเอาผักขะแยงลงไปอีกพี่น้อง ผักขะแยงยังเหลืออยู่ เอาใส่ลงหมดเลย ทุกคนบัดนี้สุกแล้ว สาวหญิงสิได้ปรุงเนาะทุกคน ปรุงแล้วก็สิกินบัดนี้หิวข้าวแห้งเลย บัดนี้สาวหญิงสิมาตักปลาทุกคน ตักแกงปลากินข้าวแลง นี่ทุกคน มันคือแกงปลา ใส่หมักบวบ มาเด้อพี่น้องกินข้าวแลงนำสาวหญิงเด้อ อืมแซ่บๆเด้อ แซ่บๆพี่น้อง เนาะทุกคนโอเคเนาะบัดนี้ ขอตัวกินข้าวก่อนเด้อทุกคน ถ้าใครมักคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเพื่อบ่พลาดคลิปหน้าทุกคนเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องบ๊ายบาย